ดำ อ่า นี่เห็นไหมครับ เอาดูแน่นอนจริง ว่าอ่า พี่พูดนะ
ห้าสองพันประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
สมภาษณ์ที่ไหนทราบหรือยังครับว่าทางรัฐบาลได้มีโครงการคนละครึ่งในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
อ๋อทราบแล้วค่ะ
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับที่ว่าทางรัฐบาลจะให้แปดร้อยระยะเวลาสองเดือนนะครับ
อืมหนูว่ายังน้อยไปนะคะ เพราะว่าเอ่อสินค้าราคาของต่างๆมันสูงขึ้นนะคะตอนเนี้ย
อืมอืม
คือยังไงล่ะ มัน รายจ่ายมันก็เพิ่มขึ้นนะเนาะ
ครับ
รายรับบางคนก็อาจจะน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะไม่พอต่อรายจ่ายต่อละวันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อืมแล้วทีนี้อยากให้ทางรัฐบาลทำไงบ้างครับ
ก็อยากจะให้เพิ่มขึ้นเหมือนเดิมอะค่ะ
อืม ครับผมอ่าการค้าขายช่วงมีโครงการคนละครึ่งนี่ขายดีไหมครับของ
อ๋อก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีขึ้นนะคะ
นะฮะ
ค่ะ ช่วงคนละครึ่งนี้
อืมประชาชนมาใช้ซื้อของเยอะมากไหมฮะ
ค่ะ ก็ขึ้นมาบ้างอะค่ะ
ครับผมเยอะ
เพราะบางคนก็ไม่ได้มีเงินสำรองไว้
อืม
เอ่อ เข้าในกระเป๋าตังค์ของเขา
อืม แล้วก็ตอนช่วงที่ว่ามีโครงการก็ยอดขายกระเตื้องขึ้นหลายอย่างนะครับ
ใช่ค่ะกระเตื้องขึ้น
อืม
โดยเฉพาะของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ ก็เพิ่มวงเงินคนละครึ่งขึ้นมาให้เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ จะได้จับจ่ายใช้สอยกันเนี่ยได้อย่าง สะดวกนิดหน่อยอะค่ะพี่
ครับผมครับ
เนาะ
ครับผมครับ
เพราะว่าทุกวันนี้อะไรก็มันขึ้นราคาหมดอะ
ครับผมครับผมครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ารัฐบาลให้มา
คิดว่าพอไหมครับ
อ่าคิดว่าไม่พอค่ะ
อืมถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะพอ
อ่าพันห้าค่ะ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อันนี้เฟสเฟสห้าทางรัฐบาลเพิ่มให้มาแปดร้อยไม่พอเพราะว่า
น่าจะพอช่วยได้ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ของราคาค่อนข้างสูง
อื
ใช่ค่ะ
ม แล้วค่แล้วเป็นไงมั่งอ่าที่ผ่านมานี่พอไม่มีโครงการพวกนี้
ใช่ก็เท่ากับต้องเอ่อใช้จ่ายเงินตัวเอง ใช้จ่ายเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม แล้วจะให้รัฐบาลมีโครงการแบบนี้ไหมครับ
ค่ะก็ถ้ามียังออกมาอีกก็ได้ช่วย ประชาชน ค่ะ
อืม ครับผมครับ ขอบคุณครับ ครับไอโครงการที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาเพิ่มเป็นห้าร้อยบาทคิดว่าพอไหมครับผม
ไม่พอค่ะ
เพราะว่ายังไงครับ
เพราะว่าข้าวสารก็ขึ้นน้ำมันอะไรแพงไปหมดเดี๋ยวนี้ขนาดไข่ไก่ยังขึ้นเลยค่ะ มันไม่พอใช้
อืม
แล้วครอบครัวเรามันอยู่หลายคนแล้วข้าวสารถุงหนึ่งกี่บาทแล้ว
อืม
ใช่ไม่พอจริงๆค่ะห้าร้อย
อืม
ค่ะ
แล้วอยากให้รัฐบาลช่วยยังไงบ้างครับ
ให้ช่วยเพิ่มกว่านี้อีกได้ไหมคะ
อืม ครับผม แล้วโครงการที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับผม
มันก็ดีค่ะ ดีค่ะ ถ้าถ้าบอกว่าถ้าคนละถ้าประชารัฐเนี่ยมีตลอดมันก็ดีค่ะ ช่วยรัฐบาลมากกว่านี้ได้ไหมคะ
อืม อืม ครับผม
ค่ะ
ครับ ครับอ่าทางกรณีที่รัฐบาล อ่าทำโครงการคนละครึ่งใหม่นะครับ เริ่มใช้ในเดือนสิงหานี้ อันนี้ความคิดของพี่ผู้ประกอบการค้าขายเนี่ยที่ผ่านมาโครงการคนละครึ่งมีประชาชนมาใช้ใช้สิทธิ์เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ แต่พอหมดคนละครึ่งก็เงียบ
อืม แล้วเป็นไงบ้างครับอ่าลูกค้าได้พูดอะไรบ้างครับเกี่ยวกับโครงการที่ว่ารัฐบาลเพิ่มเงินวงเงินให้
ลูกค้าบ่นว่าน้อยจัง <chuckles>
อืม แล้วอยาก
น่าจะให้สัก พันห้า หรือ สองพัน ประมาณ
อืม ครับแล้วที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับพี่จากกรณีที่ค้าขายเรื่องตอนที่มีโครงการ
โอเคอยู่
ลูกค้ามาใช้สิทธิ์เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
อืม ถ้าหลังจากนั้นนะครับ
หลังจากนั้นก็ เงียบ <chuckles>
อืม อยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลบ้างไหมครับพี่ ในฐานะผู้ประกอบการทางภาคใต้เราเนี่ยครับ
ก็ ให้ราคาของลงหน่อยหนึ่งนะคะ <chuckles> พวกน้ำมัน
ครับ
แก๊สอะไรพวกนี้อะ
ครับ ครับ มีอะไรไหมครับพี่?